สวัสดีครับโหยเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ part ที่แล้วคือตัวละครไป3ตัวต้นเรื่องนี้ก็ไม่รู้ตายหรือเปล่านะแต่ว่าเซอร์จอร์จของเรา <laughs> นี่กับสแตนของเราคือตายไปแล้วเรียบร้อย <laughs> คือตายแล้วตายเลยจริงๆอ่ะไม่กลับมาเลย ที่เหลือก็หน้าแดง ไป โคตรโหด อูลาดโอ้โหเปิดมาเอาดีเอาดีโหฆ่าไปแล้วนะฆ่าไปแล้วก็เอาเลยโห ยิงไปแล้วนะ ยิงไปแล้วก็กลับมาอีกรอบอ่ะเนี่ย โอเคห้องใหม่ อันดับแรกเลยเราไปทุบก่อน
I'm right behind you.
มาโอ้จ้าโอ้โหโดนมาจากไหนเนี่ย เออ เอาดิเอาดิ โอ้โทษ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  มือมันลั่นไปเองอยู่ก็กระโดดมาโอ้โหโหลดจัด เอาซะไม่มีใครปลดล็อกตู้ได้เลย คนปลดล็อกตู้ตายไปหมดแล้วน่าสงสาร ทางนี้ล่ะ อันนี้สะเดาะได้มาเรามาดูแซนนอนเวอร์ชันสะเดาะกรดีกว่า อุ้ยอะ คือทุกคนในโรงเรียนนี้คือสะเดาะกรได้หมดเลยเหรอเอาว่ะ แกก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  เปิดประตูไป ไหนไหนไหนอู้หูโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันนี้ต้องมาแล้วว่ะอันนี้ต้องมาแล้วว่ะ ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะแต่แบบควันดำเต็มห้องไปหมดแล้วโอ้ไม่น่าไว้ใจอ่ะนี่เอาอีกหน่อยแล้วทุกห้องทุกห้องเปิดเอาไว้ สว่างสวัยอีกสักห้องหนึ่ง มีป่ะมีป่ะล่ะดูดิควันดำอะไรอ่ะ โอ้โห อ่ะขออีกสักหน่อยแกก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  ว้าวไฟฉายขนาดใหญ่เวอร์ มันเอาไว้ใช้กับปืนใหม่ปะ เพราะตอนนี้คือ ปืนเรามีอันเดียวอะ และส่วนคุณแอชลีย์ก็คือปืนเขามีดีอยู่แล้ว น้ำอัดลมของเราน้ำซ่าเราหมดแล้ว เราเหลือกันอยู่แค่2คนโอ้จัดจัดโดนตบตุบตับตุบตับตายเลย อันนี้เราเข้ามาเอาอะไรอะแค่มาเปิดประตูกับไฟฉายอ๋อโอเคเรามาเอาไฟฉายถือว่าคุ้มแล้วมา เราต้องทุบอันนี้ก่อน ทุบอันนี้ ไป แซนนอนนายคือคนที่กล้าหาญคนเดียวแล้วล่ะในกลุ่ม กระดาษอะไรหนอ ในโต๊ะมีอะไรให้ อ่านไหม
What's this?
มันคือกระดาษคำใบ้อะไรสักอย่างน่าจะต้องฉายไฟในการดูอ๋อโอเคแล้วเราก็ไปเปิดกับห้องนั้นเพราะมันถูกขีดฆ่าด้วยหมึกอะไรสักอย่าง ทุบไปโบง โหเอ้ยแอชลีย์ก็มาว่ะถือมือเดียวด้วยเคยยิงมาก่อนแล้วครับ อ่ะอันนี้อีกห้องหนึ่งตบตูง โหยิงทิ้งเลยอ่ะเปลืองของ เดี๋ยวลูกกระสุนไม่พอหรอก อ่ะห้องนี้ล่ะ สำรวจหน่อยครับอุ้ยเอ้ยรหัสอะไรอะ exit รหัสตู้เซฟอ๋อโอเคงั้นเราต้องไปฉายไฟก่อนถึงจะเจอตู้เซฟไป นายคุ้มกันเราด้วยนะแอชชี่ต้องฝากชีวิตไว้กับเธอแล้วล่ะ
If we find a strong light, we might be able to see through the paper.
อู้แสงมันเยอะจังวะเดี๋ยวนะขอฉายแสงไปเลยได้ปะอยากแบบไล่แสงไปเลย
Okay, let's move.
รุ่นแบบอีโวต้าสัญลักษณ์โผล่มาแล้วก็ฉายไฟไป ฉายไปฉายไม่ช่วยอะไรเลย ถือปืนไว้ก่อนเดินทางไกลไอห้องฉายเมื่อกี้คือมันอยู่ห้องแรกปะ นี่ใช่ปะ โอ้โห อุปกรณ์ไม่อำนวย ไม่ได้คนละห้องคนละห้องครับห้องนี้มันคือไอคนที่มันกระโดดมายังไม่ใช่ต้องเป็นไอห้องข้างๆ นี่ห้องนี้ ไหนขอดูจอหน่อยต้องห้องนี้แหละ จัดไป2432ได้ ไปเปิดเซฟกันดีกว่าเรา2432ห้องนี้เหรอ เอ้ยห้องนี้ที่เราเพิ่งทุบ2432มาตู้เซฟเหรอตู้เซฟไหนขอเช็คหน่อย มา2432 enter
It works!
มา อะไรอ่ะ ขอดูของหน่อย กุญแจห้องสมุด แล้วก็กระดาษโน้ตถึงเลียวนาร์ดและฮาเบิร์ตฉันกำลังเขียนหนังสือถึงเพื่อนของคุณฉันหวังว่าเราจะได้มาเจอกันเร็วๆนี้มันจะเป็นการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่คุณจะค้นพบบางสิ่งที่อยู่ในทฤษฎีของคุณลีออนคอเซอร์เบิร์ตหวังว่าจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีด้วยจากเพื่อนที่หวังดี หวังดีเหรอ แกทำอะไรกับโรงเรียนล่ะ ต่อไปเราต้องจะไปห้องสมุดปะโอ้โหเห็นแล้วมันช้ำใจลอยฟ้าไป ห้องสมุดกุญแจห้องสมุดเหรอ ห้องสมุดอยู่นี่ปะครับ เจอแต่ห้องน้ำ มีอะไรเก็บไหมเนี่ยอ๋ออันนี้พังเอ้ยใครมาเอาน้ำซ่ามาไว้ในห้องเนี่ยโหกำลังอยากได้พอดี ไหน โอ้ไฟก็ติดติดดับดับ อ่ะห้องผู้หญิงมาห้องผู้ชายก็สักหน่อยปะ มีน้ำซ่าให้กินไหมครับ โอ้โห ดูดีดูดี ปีนแล้วก็ไข มาอุปกรณ์วิเศษของเราไขออกมาแกว่งเอ้ยอย่า jump scare เล็กๆน้อยๆก็เอานะขอปีนไปนิดนึงอ้าวแมลงหายไปด้วยเก็บลูกกระสุนสุดยอดมากลง โหกระสุนเพียบ <laughs> แต่ชีวิตเนี่ยไม่พอและหน้าซ่าทุกคนเลยแซนนอนกินก่อนจะรู้สึกดี
That feels great.
หน้าสดใสขึ้นเยอะแต่แอชลีย์กำลัง <laughs> อมทุกข์ อ่ะ ห้องน้ำหมดแล้ว ในนี้ค่ะที่เป็นห้องสมุดนี่แหละห้องนี้แหละก็แกกก็แกก unlock ไป ขอเช็คหน่อยสิมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ากระดาษอะไร มีอะไรโผล่มาหรือเปล่า อ่ะซีดี8อันเยอะมาก หนังสือโชคชะตาเล่นงานกับครอบครัวฟรายแมนอีกครั้งถูกค้นพบว่าคุณเลียวนาร์ดฟรายแมนเสียชีวิตก็คือเหมือนมีข่าวเขียนรายงานว่าเลียวนาร์ดที่เป็นเหมือนน้องชายของด็อกเตอร์ฟรีดแมนเนี่ยตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรข้างบน เอ้ยใครครับเนี่ย คุณคือใครครับผมจะโดน jump scare ป่ะไม่โดน
Mr. Friedman, it's total chaos.
Why are you still here?
แกอยู่ที่นี่ได้ไงทุกอย่างมันแย่ไปหมดแล้วมีสัตว์ประหลาดโจมตีเรา
Creatures, they're all over. They're attacking us.
Here on the school grounds?
Yes, they're everywhere.
ทุกที่ เลย
We've got to do something before it gets worse.
เราต้องทำ อะไรสักอย่างก่อนที่มันจะแย่กว่านี้เคนนี่ก็หายไปแล้ววอร์เรนอะไรวอร์เรนที่นี่เหรอ
Mr. Walden.
Mr. Walden is here?
Yeah, I saw him in the attic.
Go right now and see the janitor. He'll let you out. I'll tell him you're coming. And don't let me see you back until tomorrow morning.
ไปจากที่นี่ซะก่อน จะถึงพรุ่งนี้แล้วเราจะต้องทำยังไงล่ะ
I'll take care of everything. The best thing you can do for now is to get out of here.
ก็ ดูแลตัวเองซะ ในทุกๆอย่างนั่นแหละ เอาแล้วมืดแล้วด้วย เอาแล้วครับ เปิดออกมา janitor คือตัวละครใหม่ปะ ยังไม่ใช่ปะคืออะไรอะตามหา janitor เหรอ โอ้โหนั่งเงียบๆเขากำลังวิจัยเกี่ยวกับพืชทดลองอะไรบางอย่าง เลียวนาร์ดฟรายเมนฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้เขากำลังทดลองกับเลียวนาร์ดเหรอเฮ้ยใช่ปะเนี่ยไม่ใช่อันนี้คือการทดลองของเลียวนาร์ดที่ถูกบันทึกไว้หรือเปล่า ประตูนี้ล่ะล็อก ไปไงอะ ไปไงต่อต้องออกจากประตูเดิมปะ เนี่ยเราต้องตามไปห้อง dining hall อะ ไปดีกว่าเรา ไปหาดร. janitor คนนั้นดีกว่า ต้องเจอสัตว์ประหลาดหน้าห้องอีกปะเนี่ย โอเคไม่มีหน้าอ้อ เอ้ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรครับเนี่ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะสั่นไปหมดเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะเดินออกไปข้างนอกโอเค
Something's collapsed.
เธอไม่สงสัยหน่อยเหรอว่าเพื่อนของเธอหายไปไหนอ่ะเพื่อนของเธอคือไปหมดแล้วนะ สิ่งที่น่าสงสัยกว่าเคนนี่คือเพื่อนของเธอทั้งสองมันหายไปแล้ว ใครครับ
You little bastards are not getting out of here that easy. Come here.
มานี่นะ ไอ้ยาเสียงอะไรอ่ะ เอาโดนกินไปแล้ว นี่ประตูข้างๆวะโท เอ้ย
Mr. Garrison? You okay?
อือหือเละเทะไปหมดเลย อือหือ โอ้ตามาดิมาดิอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะลูกซองปะล่า เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้ โอ้โห ลูกซองพันไฟฉายไปพันกับ ลูกซองตุ้มมา
Oh my God!
โอ้โหใครวะเนี่ยเละเทะเลยแอะร้องใหม่ก๊อดเลยอะ ยังจะเข้าไปอีกเหรอเธอนั้นมันใจกล้าเหลือเกินนะ อ๋อนี่ไง กุญแจ
I need a tape player.
นี่หมุนเทปกุญแจอ้าว
What?
เฮ้ยอะไร อ่ะนี่มีพยาบาลเนี่ยเหรอคุณเน็กสัน
It's the nurse, Miss Mixon. What's she doing?
เกิดอะไรขึ้น
She's asking for help.
เฮ้ยเชอขอ ความช่วยเหลือเชอตก
She's in danger.
อยู่ที่อะไรเรากำลังไปช่วย
Come on, let's go.
ราม เนิร์ดเหรอประตูนั้นเปิดไม่ได้แต่ตอนนี้ item คือเรามีอะไรอ่ะกุญแจ dining key เดี๋ยวเราค่อยเดินไปแล้วกันนะขอเก็บของก่อนครับ เอาแล้วมีคนให้เราช่วยวะ แค่ช่วยเหลือตัวเองก็จะไม่รอดอยู่แล้วเนี่ยยังจะไปช่วยพยาบาลอีกเหรอ อย่าเชียวนะอย่าลุม ไป เราได้กุญแจอะไรมาวะส่วนดีเราก็เปิดประตูนี้ได้เลย ตอนแรกมันล็อก ไปขอดูหน่อยสิข้างในมีอะไร เปิดมา อุ้ยใครอ่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่บนหัวแน่ อาจารย์นี่เปิดมาก่อนเลย ลูกซองกระสุนปืน เอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงข้างบนนี่แน่นี่แน่พ่นไฟด้วยนี่จีโอ้เปิดไฟ โอ้ปลาเอาปลาเอาโอเคแห้งได้เรียบร้อย ซักแห้งพร้อมใส่นะครับอ้าวน้องก็ถืออะไรอ่ะ เอาน้องไม่ได้ถืออะไรแต่น้องตายไปแล้วเรียบร้อยครับ โหหน้าสภาพหน้าเป็นไงขอเช็ค หน้ายังสดใสป่ะ มีน้ำซ่าให้กับคุณแอชลีย์หรือเปล่า อู้หู คุณพยาบาลยังรอดอยู่อีกกันเนี่ย เอ้ยยะนี่แน่นี่แน่เอาสิ ไหนโหบอกเลยว่าช่ำชองมาก มาตัวไหนก็ได้มาเลย มาข้างบนเหรอ แน่นี่แน่นี่ส่องไฟด้วยยิงไปด้วยเป็นไงโอ้โห ยิงบ่อยเหมือนเคยเจอ กระสุน ขอบคุณครับ นะครับคุณพยาบาลเขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้นี่เอาแผนที่ไปที่งำขอเช็ค โอเคยังไม่มีอะไร เฮ้ยเวลาเหมือนเดิมปะดูดิ 6:35 เฮ้ยเวลาเดิมทั้งเกมก็คืออูตัวอะไรไม่รู้ไปละ มามีตัวไหนเปล่าขอเช็คเช็คหน่อยเนี่ยโหตรงนี้แหละมันดำเนี่ยควันดำเลยยิงเพื่อนเพื่อนยิงก่อนยิงเชื่อเรายิงไปเลยเพื่อน รีโหลด ขอเก็บน้ำหน่อยโอ้ แรง มาแอชลีย์มาเดี๋ยวเราจะเอาน้ำซ่าให้กินนะ ไหนแอชลีย์มาน้ำซ่าจัดไป
Ah.
อ๋อสดชื่นเดี๋ยวกลับไปก่อนโอ้เพิ่งเอาน้ำซ่ามาเอาน้ำซ่ามาก็เอาไปกิน เผลอไม่ได้เลยโอ้อุตส่าห์เพิ่งน้ำซ่ามาเมื่อกี้เสียเลย เยอะจัดโอ้ไปตัวนี้ไปไม่ได้ ห้องนี้แน่เลยนะโอ้ยทุบนี่แน่ทุบโอ้โหฟาดไปละฟาดละเพื่อนส่องไฟเราก็ทุบเลยเอาก็ได้ เอ้ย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 เพื่อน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 เอามาเลยมาเลยดีกว่าหกแล้วก็ปั๊มเลยเอาปั๊มเลยนี่เป็นไงล่ะ เออ นี่แน่ โอ้โห งั้นเราเดินลงบันไดเหรอ โค้งซ้ายนี่ไปได้ปะนี่แน่ไปได้อาจจะไอ้เลยเอาสิเอาสิครับเอาเลงเลงแล้วก็ข้างบนด้วยข้างบนด้วยเพื่อนข้างบนด้วยเออเออเออนี่แหละรัวๆเรียบร้อย reload หน้าเป็นไงสถานการณ์หน้าโอ้เริ่มช้ำขอน้ำหน่อยครับ เอาน้ำซ่ามาหน่อยโอ้แต่แอชลี่ไม่ไหวว่ะงั้นเอาแอชลี่แล้วกัน แอชลี่จัดไป
Ah.
เออหน้าเริ่มดีขึ้น มาแซนนอน นายต้องสู้ให้ได้เพื่อน คุณอาจารย์เขาให้เราไปไหนวะ ลานป้องกว้างนี่เขาอ้าวประตูเปิด มีอีกปะเนี่ยอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งลุมอย่าพึ่งลุม โอ้ยแผ่นซีดี อะไรอะอะไรอะโอ้โหชุดรักษาพยาบาลสุดยอดเก็บไว้ใช้ในแบบเคสแย่ๆเลย แย่ๆแบบขืดขึ้นคออย่างเงี้ย ใช่ปะ เออใช่ ข้างในนี้ติดไม่มีอะไรแหละ อุจจะอะไรอะไร โอ้อะไรไม่รู้อยู่ข้างบนโอ้โหโอ้โหโอ้ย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 เพื่อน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 เร็ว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 นี่จุกมารับรองนายรอดแน่ เออเซ็กซี่เซ็กซี่ปวดหลัง เซ็กซี่หน้าเริ่มเละกันทั้งคู่ โอ้โห เราจะไปสู้เขาไหวได้ยังไงแกจะเหลือคนเดียวแล้วเหรอแซนนอนใครหน้าแย่กว่ากัน <laughs> โอ้ยอันไหนแรงกว่ากัน automatic pistol เหรอมา มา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  พร้อมแล้วก็ยิงป่ะยิงเลยมาอย่าเออเออเออแน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่ทีละตัวนะทีละตัวเออโอเค reload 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 กระสุน reload กระสุนแล้วก็หลบมุมหลบขวามาเลยออกมา ขอเปิดประตู reload รอเลยอ่ะเอาดิตื่นมาดิตื่นมาก่อนครับเล่าให้ฟังหน่อย เออมา พร้อมแล้วยิงเลยดีกว่าดีเลยเอาเด้เอาเด้เอาดีเอาหมดแม็กไปเลยเอาหมดแม็กนี่แหละเออ คนสู้ชีวิตว่ะ ใครช่วยใครช่วยเดี๋ยวนะเอาอุปกรณ์ทุบก่อนนะไปโบ๊ะบ้าเอาไม่ใช่เปิดได้เลยเหรอ
Who is it? I'm not opening up until the lights are back on.
โอ้ยเดี๋ยวไม่โอเคว่ะ เอ้ยเพื่อนอาเซนโอ้โหโอ้โอ้ ไม่ช่วยเลย โอ้ยมีแต่คนเจ็บพุงเจ็บท้องไปหมดแล้ว โอ้ยกระสุนมา โอ้โหเก็บอย่างพิถีพิถันโอ้โหเซนนอน โอตาตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรครับนี่ ข้างหลังมีปะล่ะข้างหลังน่าจะต้องมีแหละอารมณ์เนี้ย มันไหนไม่รู้ว่าเปิดได้ปะไม่ได้โอ้ยต่างคนต่างเจ็บท้องบอกเลย ต้องไปใส่ฟิลไหนวะเนี่ยใส่ฟิลห้องไหนครับ
It's useless.
มา โอ้ยต่างคนต่างปวดท้อง เจ็บไปหมดแล้วครับเนี่ย โอเคตรงไปเลี้ยวขวาขวาประตูนี้เลย นี่ปะโอเคถูกแล้วไป เหอจบเจ็บนี่แหละใช่แน่นอนเอาเลงไว้ให้ดี เหมือนจะต้องมีแน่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  เอาดีเอาดีเอาดี เซอา ปลาล่านี่ โอ้โห reload ไม่ทันเลยปวดท้องไปหมดแล้ว นี่ไงตู้ฟิว
It's not working.
โอเค มันต้องซ่อมยังไง ขอน้ำดีๆสักหน่อย มา ปวดท้องปวดท้องคนไหนปวดท้องมากกว่ากันแอชลีเราว่าเราให้เลย
Yeah,
จะได้ ไม่ปวดท้อง
I feel great now.
ไปอาจารย์ไม่ทันจริงๆเว้ยนี่แน่ หยิบอาวุธไม่ทันอ่ะ เตยเด้โอเคปามาเร็วเลยกว่าตูมตูมอีกสักหน่อย มาขอ แก๊กแก๊กแก๊กหน่อยเร็ว
Don't worry, I'm not moving.
เฮ้ยใช้ไขควงว่ะ มันขาดแล้วก็ต้องใช้นี่เองมาจัดไป เอ้ยเอาสิเอาสิ แล้วมาเราได้แล้วตอนนี้เขียวเขียวไม่ติดต้องเลี้ยวแดง เฮ้ย ไฟสว่างหมดแล้วกว่าจะได้ เสีย เราก็ไปหาเจ๊ป่ะที่เขาบอกว่าต้องประตูเปิดก่อนอะใช่ป่ะ คุณพยาบาลครับ ไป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 เอาและอาเจก็หลับไปแล้วเรียบร้อย หลับหรือตาย นี่เราต้องมาช่วยเขาในห้องนี้ปะ ขอดูหน่อยครับ เราดูม้วนวิดีโอในนี้ได้ปะ เฮ้ยดูได้ปะ Play
Hey, it's the video surveillance archives.
เฮ้ยวิดีโอมันบันทึกเอาไว้หมดเลยนะ
Somebody's leaving the gym.
มีบางคนพยายามที่จะออก ไป
Somebody's following him.
และบางคนติดตามเขาไป
Isn't that Kenny?
นั่นไงเคนนี่
Fast forward, this part's worthless.
เฮ้ยกรอไปข้างหน้าหน่อยสิ
Stop.
เดี๋ยวหยุดก่อน
That guy there.
นั่นไงเขาไง
It's Friedman.
เอ้านั่นมันฟิตแมนนี่
Why is Kenny following him? And where is he going?
แล้วทำไมเขาต้องการให้เขาตามไปล่ะ
Oh, a secret passageway.
แล้วเขากำลังทำอะไรอ่ะเดี๋ยวนะนั่นมันเป็นห้องลับนี่เคนนี่
Kenny? He's not going to follow him down there.
นายไม่ควรตามเข้าไปลง นะ
Fast forward.
ไหนๆก็ไปอีก
They're coming out.
เฮ้ยนั่นไงฟิตแมนจริง
It's Friedman.
ด้วย
He's locking the door behind him, the bastard.
แล้วเขาก็ล็อกประตูไม่ให้เขาออกมา ไหน
And who's that guy?
แล้วนั่นใครเนี่ยแล้วเขาต้องการทำ
What's he doing?
อะไร
I just don't get it.
แล้วเขามาเปิดประตูลงไป
Now he's coming back out.
อ้าวนี่เขากลับมาออกมาอีกแล้วนี่
Sure looks like he's in a hurry.
เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าเขารีบออกมามากเลย
Oh, the monsters!
แต่นั่น มันไม่ใช่คนเนี่ยมันคือ monster แล้วเขาตามมาด้วย
He's the one who set them loose.
เอาแล้วอ่ะอีกม้วนนะ ขอดูอีกม้วนหน่อยนี่มา subject ที่37
Hey, it's Kenny.
เคนนี่นี่
He's alive.
เขายังมี ชีวิต
We've got to go find him.
เราต้องไปตามหาเขานะ เฮ้ยได้เรื่องว่ะเคนนี่ยังไม่ตายแต่สองคนนั้นก็ตายอยู่ดีนะฮะอ้าวแล้วคุณพยาบาลเราวะออกไปโผล่ไหน เธอ Dining room ป่ะ เดี๋ยว ออกมาแล้วเข้าด้านข้างนี้ อีกทีเมื่อกี้เหมือนลืมดูวิดีโอ ก็เลยแวะมาดูหน่อย มา คุณพยาบาลครับเรามาช่วยแล้วครับ เปิดไฟให้ด้วยโอ้โหสว่างไสว เราซ่อมฟิวแล้วไปไหน เวลาเดิมทั้งเกม อ๋อตรงนี้ตันแล้วเนี่ยไปไหน เดินมาตรงนี้ มา ไม่รู้ไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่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 อาเจ๊เขาอยู่ห้องนี้ นะ
Ms. Wixon, have you seen my brother, Kenny?
นี่คุณวิกสัน คุณเห็นน้องชายฉัน ไหมเคนนี่น่ะ
Do you know where he is?
Kenny. Oh, another one.
โอ้ฉันไม่มั่นใจ
Kenny?
What do you mean another one?
Herbert?
ไหนเขาว่าไง
He never let them out
Herbert?
ฮาเบิร์ต
before.
He's the maniac who kidnapped Kenny?
เขาบ้า ไปแล้วเขาลักพาตัวเคนนี่เลียวนาด อันนั้นคือชื่อ
He wants to get out.
Leonard, that name rings a bell.
ของเสียงอะไรกระดิ่งเนาะ
There's no way to stop him.
She's totally traumatized.
ไม่มี ทาง
He's just too... This has been going on too long.
เอาแล้วคุณวิกสันเขาเป็นบ้าไปแล้วโอ้โห <laughs> อีคุณพยาบาลก็บ่น เพลงก็ฮูฮาฮูฮาใส่ <laughs> ประสาทจะกิน มาของพยาบาล ขอฟาร์มของก่อนนะครับ โอ้โหอลิซาเบธฉันกำลังไปจากคุณด้วย message นี้ฉันว่าคุณมันเริ่มผิดปกติแล้วแหละฉันว่าฉันอะไรวะเนี้ยอ้าวเงียบก็เงียบพร้อมกันเลย ไหนขออุปกรณ์มีอะไรให้เก็บบ้างเอ่ยอ๋อนี่นี่นี่มีให้ทุบ คุณพยาบาลครับขอทุบหน่อยนะครับไป อีกที่ นี่กองพยาบาลว่ะเจ้าหน้าแดงหน้าแดงว่ะเฮ้ยหน้ายังโอเคอยู่ซีดี แล้วเราก็ได้วาวใช่ปะ นี่ มา
I've seen this hand wheel somewhere before.
โอเค พูดถึงเราได้แผ่น save เราก็มา save กันเลยดีกว่าไหนแผ่นซีดีโอ้โห10อันไป มาจึกโอเคครับโอ้โหคราวนี้เราก็มากันแบบเหงาเหงาพร้อมกับความหลอนจัดเต็มน่าติดตามต่อเลยแต่ไม่ไหวละโอเคครับสำหรับ part หน้านี่เดี๋ยวเรามาทำภารกิจก็คือเราได้วาวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเปิดไอ้ตรงห้องที่มันเป็นเหมือนตู้เลื่อนอ่ะกันต่อใน part หน้าฝากติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบาย